สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในบทที่2นะคะเกี่ยวกับธุรกิจไมซ์กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ ในบท นี้นะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับธุรกิจไมซ์ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะนักศึกษาคนไหนจำได้นะคะทบทวนไปพร้อมกันนะคะธุรกิจไมซ์นะคะย่อมาจากคำว่า M ตัวแรกนะคะ meeting นะคะ meeting I ตัวที่2 incentive นะคะ C นะคะ convention นะคะหรือว่าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า conferencing ก็ได้นะคะแล้วก็ E นะคะ exhibition หรือจะเรียกอีกความหมายหนึ่งคือ event นะคะก็รวมกันเป็น MICE เป็นธุรกิจไมซ์นั่นเองนะคะธุรกิจไมซ์นะคะก็จะหมายถึงนะคะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการจัดประชุมองค์กรนะคะข้ามชาตินะคะเป็นการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะเป็นการจัดประชุมวิชาการนานาชาติรวมไปถึงการจัดแสดงสินค้าและนิทรรศการต่างๆนะคะซึ่งธุรกิจไมซ์นะคะเป็นองค์ประกอบหนึ่งของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแต่ว่าจะมีความแตกต่างจากนะคะ นักท่องเที่ยวในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วไปนะคะก็คือมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อ เดินทางการเดินทางของนักท่องเที่ยวกลุ่มไมซ์เนี่ยนะคะจะมีวัตถุประสงค์หลักในการเดินทางเพื่อที่จะ ประชุมนะคะกับองค์กรข้ามชาตินะคะหรือว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะหรือจะเป็นการเข้าร่วมประชุมวิชาการนานาชาตินะคะรวมไปถึงการเข้าร่วมงานจัดแสดงสินค้าแล้วก็นิทรรศการนานาชาติด้วยนะคะ ธุรกิจไม้เนี่ยยังค่อนข้างไม่เป็นที่รู้จักนะคะสำหรับคนทั่วๆไปในประเทศไทยนะคะแต่ว่าในต่างประเทศนะคะถือได้ว่าเป็นธุรกิจที่มีการพัฒนานะคะและได้รับความสำคัญมากนะคะเป็นระยะเวลา พอสมควรแล้วนะคะตามความเป็นจริงเนี่ยนะคะ ธุรกิจไม้นะคะในประเทศไทยนะคะก็มีนักวิชาการต่างๆนะคะได้เล็งเห็นนะคะโอกาสนะคะในการพัฒนาธุรกิจไม้ให้เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้กับประเทศนะคะโดยที่จะก่อตั้งนะคะสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและก็นิทรรศการนะคะองค์กรมหาชนหรือว่าสสปน.นะคะขึ้นเป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะตามพระราชฎีกานะคะพระราชกฤษฎีกาแล้วก็ ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะเมื่อวันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2545 นะคะแล้วก็ได้เริ่มดำเนิน งานมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2547 นะคะโดยที่มีวัตถุประสงค์หลักนะคะในการส่งเสริมธุรกิจไม้ของประเทศไทยนะคะเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยมีความสำคัญนะคะในฐานะเป้าหมายของการจัดงานไม้ระดับโลกนะคะ ซึ่งในบทนี้นะคะเราก็จะศึกษาอยู่ทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกันนะคะก็จะเป็นหัวข้อแรกนะคะธุรกิจไมซ์ในฐานะองค์ประกอบหนึ่งของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะหัวข้อที่ 2 ความคาบเกี่ยวระหว่างธุรกิจไมซ์กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะหัวข้อที่ 3 เป็นความแตกต่างระหว่างการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลกับการท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนนะคะแล้วก็ หัวข้อที่ 4 นะคะจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจไมซ์กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียน บทที่2นะคะธุรกิจไมซ์กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแต่ว่าเรียน2หัวข้อก่อนนะคะวันนี้จะเป็นหัวข้อที่1กับหัวข้อที่2นะคะ ค่ะเรามาดูหัวข้อที่1นะคะธุรกิจไมซ์ในฐานะองค์ประกอบหนึ่งของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ ธุรกิจไมซ์นะคะถือเป็น1ใน5นะคะของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็เป็นธุรกิจใหม่นะคะที่ถือกำเนิดขึ้นมาในระยะเวลาประมาณ30ปีที่ผ่านมานะคะอีกทั้งยังมีบทบาทนะคะในธุรกิจท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เนื่องจากผู้ที่เข้ามาร่วมงานธุรกิจไมซ์นะคะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมีการจับจ่ายใช้สอยเงินสำหรับค่าบริการต่างๆจำนวนมากนะคะโดยค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวเหล่านี้นะคะจะสูงกว่านักท่องเที่ยวเพื่อการพักผ่อนประมาณ 3-6 เท่าเลยทีเดียวนะคะ ค่ะโดยที่องค์ประกอบนะคะของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะจะประกอบด้วย5ธุรกิจด้วยกันนะคะ5ธุรกิจที่สำคัญด้วยกัน1ธุรกิจที่พักนะคะ2ธุรกิจอาหารนะคะแล้วก็บันเทิงนะคะ3ธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์4ธุรกิจจำหน่ายสินค้าที่ระลึกนะคะแล้วก็ที่สำคัญของเราเลยนะคะ5นะคะธุรกิจไมซ์นั่นเองนะคะซึ่งธุรกิจไมซ์นะคะก็ จะเป็นธุรกิจนะคะ ที่ประกอบไปด้วย4ธุรกิจย่อยด้วยกันนะคะ1เลยนะคะเป็น ธุรกิจการจัดประชุมองค์กรหรือว่า meeting นั่นเองนะคะก็หมายถึงว่าเป็นการจัดประชุมของบริษัทหรือว่าองค์กรข้ามชาตินะคะ ต่างๆเนาะอาจจะมีผู้เข้าร่วมประชุมมากหรือน้อยก็ได้นะคะธุรกิจที่2ค่ะเป็นธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะ incentive นะคะ ก็หมายถึงการท่องเที่ยวเพื่อเป็นหมู่คณะนะคะโดยที่บริษัทนะคะหรือว่าองค์กรต่างๆนะคะเป็นผู้ออกเงินให้นะคะเพื่อเป็นรางวัลแก่บุคลากรในบริษัทของตนเองนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการสร้างแรงจูงใจนะคะให้แก่บุคลากรในการทำงานนั่นเองนะคะธุรกิจที่3ค่ะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับการจัดประชุมนานาชาตินะคะก็หมายถึงการจัดประชุมวิชาชีพนะคะที่มีผู้เข้าร่วมจากหลากหลายประเทศด้วยนะคะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานประชุมของกลุ่มคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะธุรกิจที่4นะคะเป็นการจัดแสดงสินค้าหรือว่างานนิทรรศการต่างๆนะคะโดยที่ผู้จัดงานอาจจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะในหัวข้อที่2นะคะความคาบเกี่ยวนะคะระหว่างธุรกิจไมซ์กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะหากจะมองให้ลึกลงไป แล้วนะคะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ ธุรกิจการจัดประชุมแล้วก็ธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะเพื่อเป็นรางวัลนั้นนะคะเป็น2ธุรกิจที่มีความคาบเกี่ยวกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะเป็นอย่างมากนะคะโดยเฉพาะธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะที่ในทางปฏิบัตินะคะมักจะเลือกประเทศที่มีความน่าสนใจนะคะแล้วก็ดึงดูดนะคะในเชิงของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่พักผ่อนด้วยนะคะอีกทั้งความเป็นจริงเนี่ยนะคะการจัดประชุมนะคะก็ไม่ได้จัดประชุมเต็มระยะตลอดระยะเวลานะคะผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยก็จะเดินทางเพื่อเข้ามาพักผ่อนด้วยนะคะในประเทศที่จัดประชุมเนาะแต่ก็จะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่สำคัญต่างๆนะคะของประเทศนั้นด้วยนะคะเช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนเหมือนกันเนาะถ้าพูดง่ายๆก็คือ เวลาที่นักท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะอย่างเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่มีคนมาเที่ยวเชียงใหม่มาจากกรุงเทพมาเที่ยวเชียงใหม่ใช่ไหมคะเราก็จะไปเที่ยวตามสถานที่สำคัญสำคัญเนาะเช่นวัดพระธาตุดอยสุเทพใช่ไหมคะวัดพระสิงห์เป็นต้นนะคะเช่นเดียวกันค่ะนักท่องเที่ยวกลุ่มไมซ์นะคะ กลุ่ม Incentive นะคะที่เขาเป็นการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลค่ะอาจจะมีการประชุมสัมมนาด้วยนะคะแล้วก็มาเที่ยวด้วยเนาะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก็จะไปท่องเที่ยวตามสถานที่สำคัญสำคัญเหมือนกับนักท่องเที่ยวทั่วๆไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะจุดที่สร้างความแตกต่างนะคะระหว่างผู้เข้าร่วมงานนะคะธุรกิจไมซ์กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเชิงพักผ่อนนะคะก็คือรายจ่ายนะคะต่อหัวต่อทริปนะคะของนักท่องเที่ยวทางไมซ์นะคะจะสูงกว่านักท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนมากกว่า2เท่าตัวเลยทีเดียวนะคะแสดงให้เห็นว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางกลุ่มไมซ์นะคะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็ควรได้รับความสำคัญนะคะไม่น้อยไปกว่านักท่องเที่ยวที่พักผ่อนเลยเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการที่ ประชุมสัมมนานะคะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ จะเป็นการเปิดหูเปิดตานะคะให้พบเจอสิ่งใหม่ๆนะคะจะทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะคะอยากรู้อยากเห็นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นการกระตุ้นให้พนักงานนะคะมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นนะคะที่จะทำงานให้ได้ตามเป้าหมายของบริษัทที่วางไว้นะคะเมื่อทำเป้าหมายที่วางไว้ได้แล้วนะคะบริษัทก็จะตอบแทนด้วยการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะพาไปทัศนศึกษานะคะอาจจะพ่วงการประชุมสัมมนานะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรนะคะในบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปทัศนศึกษานะคะดูงานนะคะต่างจังหวัดนะคะภายในประเทศหรือแม้กระทั่งไปต่างประเทศก็ตามนะคะซึ่งการจัดการแล้วก็การบริหารบริการของบริษัทเนี่ยในลักษณะการจัดประชุมสัมมนาและการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะก็จะต้องมีโปรแกรมนะคะที่ตื่นตาตื่นใจแปลกไปจากโปรแกรม เดิมๆเนาะก็ต้องมีความเร้าใจนะคะพนักงานก็ต้องกินดีอยู่ดีนะคะซึ่งจะทำให้เป็นประสบการณ์ที่ นักท่องเที่ยวกลุ่มไม้นะคะหรือว่าพนักงานเหล่านี้ไม่สามารถที่จะหาได้ด้วยตนเองนะคะให้เขารู้สึกพิเศษนั่นเองนะคะ ค่ะจากความคาบเกี่ยวของทางธุรกิจไม้นะคะกับการท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนสามารถร่วมมือกันสร้างประเทศไทยให้เป็นจุดหมายในการจัดงานธุรกิจไม้ทั้งของภูมิภาคและของโลกได้นะคะโดยผ่านความร่วมมือกันใน3ด้านนะคะ1เลยนะคะสร้างความรับรู้ถึงประเทศไทยในฐานะประเทศเป้าหมายในการท่องเที่ยวเชิงพักผ่อนนะคะแล้วก็เชิงธุรกิจไม้นะคะเนื่องด้วยจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเองก็มีสำนักงานสาขาอยู่ในหลายๆประเทศด้วยกันนะคะซึ่งเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับนักท่องเที่ยวธุรกิจไม้นะคะเป้าหมายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ของเรานะคะ แล้วก็สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการค่ะคือสสปน.นะคะสามารถนะคะร่วมมือกันแล้วก็แบ่งปันข้อมูลนะคะในการสร้างความรู้แล้วก็นำประเทศไทยนะคะในมุมมองที่ตรงกับความต้องการของนักเดินทาง กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ต่อมานะคะเป็นการกำหนดทิศทางในการพัฒนาธุรกิจไม้แล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะควบคู่ร่วมกันนะคะเพื่อให้เกิดความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะกับประเทศอื่นๆที่ประสบความสำเร็จในฐานะที่เป็นประเทศเป้าหมายของการท่องเที่ยวแล้วก็การจัดงานธุรกิจไม้ด้วยนะคะการส่งเสริม อุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจไม้ภายในประเทศนะคะภายใต้คำขวัญเดียวกันนะคะ สุดท้ายค่ะการสร้างการพัฒนาโครงสร้างต่างๆนะคะโครงสร้างพื้นฐานเนาะที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็อุตสาหกรรมไม้นะคะเช่นระบบ คมนาคมขนส่งนะคะมาตรฐานการโรงแรม สถานที่พักสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการนะคะสามารถร่วมกันผลักดันนะคะเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ตอบสนองนะคะต่อความต้องการของนักเดินทางทั้งสองกลุ่มได้นะคะทั้งนี้ความพึงพอใจของนักเดินทางทั้งสองกลุ่มนะคะจะสามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกนะคะในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็อุตสาหกรรมไม้นะคะในธุรกิจไม้นะคะของประเทศไทยในภาพรวมนะคะอีกทั้งยังส่งผลให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ธุรกิจไม้นะคะมีมูลค่าเพิ่มที่สูงขึ้นเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ยั่งยืนต่อไปด้วยค่ะ ก็สำหรับบทนี้นะคะก็เราก็เรียนรู้กันไปใน2หัวข้อนะคะก็ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะมาเจอกันในอีก2หัวข้อที่เหลือนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ